สวัสดีครับผม sunner ครับก็เดี๋ยวมาดู การติดตั้ง GTA นะครับ อันดับแรกก็เข้ามาเว็บไซต์ gtadijang.tk ก่อนนะครับ จากนั้นก็ เข้ามานะครับ โอเค จากนั้นก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับดาวน์โหลดเกมนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ผมขอใช้เป็น IDM ดาวน์โหลดนะครับ เราสักครู่นะครับ ประมาณ10 นาทีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคต่อกันเลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ นะครับ เป็นไฟล์อย่างนี้ขึ้นมา จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นกด Accept ครับผม นะครับ browse ตรงนี้จะไปแตกไว้ในไหนก็ได้ครับ ในเดสก์ท็อปใน ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ในไดดีก็ได้ ผมแตกไว้ไดดีกันเนี่ยไดดีครับ กดโอเค กด Extract เลย นะครับ จากนั้นก็รอมันติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งสักครู่นะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าไปที่ดูโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งกันเลย ชื่อดีจังแซดนะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็น อย่างนี้ขึ้นมาก็อ่านกดเพื่อสำหรับใครสนใจเติมเงินนะครับซื้อไอเทมต่างๆ ก็คลิกเข้านี่ เป็น คลิกลิงก์นี้เลยนะครับ เติมเงินอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ไปวางไว้อย่างนี้ แล้วก็ ใส่รหัสบัตรทรูแล้วก็เติมไปใส่ชื่อให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ เวลาเริ่มเกมก็กด Start เกมตรงนี้ครับ แล้วก็กด Yes ถ้าเป็น Windows 7 นะครับ จะมีคำว่า Yes ขึ้นมาให้กด แล้วก็กด Yes ไป จากนั้นก็รอเกมมันขึ้นมาฮะ รอตัวเกมมันขึ้นมา โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อของเราลงไป นะชื่ออะไรก็ได้ ถ้าใครยังไม่มี ID ก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ตั้งชื่อไป แล้วเดี๋ยวมันจะให้สมัครข้างในนะครับ ถ้าหากว่าชื่อไหนที่มี ID แล้วเข้าไปแล้วมันก็จะแบบ ให้ใส่ password นะครับ ก็ให้เปลี่ยนชื่อใหม่ โอเค อย่างผมชื่อนี้ก็กดเริ่มเกมเลย เดี๋ยวชื่อใหม่ นะครับ ตั้งชื่อ โอเค กดเริ่มเกมนะ ตั้งชื่อไงก็ได้ไม่เกิน3ตัว จากนั้นก็กดเริ่มเกมเลย นะครับ แล้วก็รอตัวเกมมันรันขึ้นมา พับจอกด Alt บวก Enter นะครับ พับจอให้จอเล็กครับ จากนั้นก็ใส่ password ของเราตั้ง password อะไรก็ได้ครับ Enter นะครับ จากนั้นก็กด password อีกที Enter ครับ ใส่ password เดิม จากนั้นมันก็บอก server beginner สวัสดีคุณ beginner อันดับแรกเราก็เลือกชายหญิงครับ จะเป็นชายหรือหญิงก็เลือก ผมเป็นชายครับ เลือกชายครับ จากนั้นก็รอสักครู่ครับ โอเค เลือกจังหวัดครับว่าอยู่จังหวัดอะไร เลือกได้ครั้งเดียวนะครับโปรดเลือกให้ถูกด้วยนะครับ ก็ อย่างผมก็ นี่ เรื่องนี้เสร็จ แค่นี้ก็เล่นเกมได้แล้วครับ จากนั้นก็วิธีเอาของโดของเด็กใหม่ กด N นะครับ แล้วก็อยู่แก๊ง นะ แล้วก็กดเอาแก๊งอะไรก็ได้กดตกลงไปนะ โอเค จากนั้นก็จะเกิดครับ เกิดก็กด Y ครับ ตอนเกิดกด Y ตรงเนี้ย แก๊งพอเกิดมาก็กด Y เอาปืนนะครับ ไอ้ตรงนี้ระวังนะมันบั๊ก ให้ลงตรงนี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไว้รถ ก็จะมีรถมาให้เลยนะครับ ตัวเกมนะ วิธีเข้าเกมง่ายๆสุดแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม